Three, two, one.
บันทึกเทปเสียง เสียงเทปของหลวงพ่อปัญญานะครับ นี่ เทป เสียง มีเยอะมากนะครับฝั่งนี้ก็มี งานนี้ก็จะเป็นที่บันทึกเสียงนะครับ แต่ไม่เหมือนสมัยนี้นะครับเพราะว่าสมัยนี้นะออกทาง YouTube ได้เลยนะครับ ไม่ต้องบันทึกเสียง นี่นะครับหลวงพ่อปัญญา ห้ามขึ้น เขายังไม่ได้เปิดแอร์นะครับ จะร้อนหน่อย ที่หุ่นไม่ละลายเพราะว่าเป็นไฟเบอร์กลาสนะครับ ข้างในหุ่นจะเป็นเหล็กนะครับ จะเป็นเหล็กคอยดัดไว้ไม่ให้ละลาย สวยมาก ไปต่อนะคะ เทปของท่านเยอะมาก เอาไว้บันทึกเสียงนะครับ สวยเกิน นี่นะคะ จะเป็นภาพจำลอง งานพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อปัญญานะครับ นี่คล้ายๆเหมือนโลงศพจำลองตรงนี้ หลวงพ่อปัญญา องค์นี้สมเด็จพระเทพนะครับ สมเด็จพระเทพ นี่ก็พระสังฆราช อันนี้น่าจะเป็นโลงจำลอง ผมไม่แน่ใจ ตรงนี้ น่าจะเป็นโลงจำลอง ข้างหลังมีเขียนว่า ร่างกายตายได้ แต่งานอย่าให้ตายนะครับคำสอน ร่างกายตายได้ แต่งานอย่าให้ตาย เป็นคล้ายๆ ตอนนั้นเข้าไม่ได้นะคะ เขายังทำอยู่ เขาได้แค่นี้แต่ก็ถือว่าสวย ถือว่าสวยเลย นะครับ ถ้าใครสังเกตดีๆนะ ตรงนี้ผมว่าคล้ายๆกะโหลก มันแล้วแต่คนสังเกตนะ ตรงนี้สำหรับผมคล้ายๆกะโหลกตา นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปต่อชั้น 4นะครับ ตอนนั้นเขาทำอยู่นะครับ เขา ไม่ให้เข้านะครับ พอขึ้นมาชั้น 4นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นห้องโถง นะครับ เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปต่อชั้น 5นี่นะครับ ผมก็ได้ขึ้นมาที่ชั้น 5 แล้วนะครับ ตรงนี้จะไปส่งเจดีย์นะครับ ส่วนเจดีย์เขาเหมือนจะ ไม่ให้เข้านะครับ นี่นะครับ อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ 4 แผ่นดินไปร่วมสมโภช ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช นี่นะครับจำลอง สวยมาก นี่นะครับจุดตรงนี้นะครับเขา ไม่ให้เข้าไปนะครับ ก็ จะมี บทสวดมนต์นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีดอกไม้นะครับ ถ้าจะเดินบน ตรงพรม นี้นะครับ เขาก็มีดอกไม้ให้นะครับ ถ้าจะถือดอกไม้เราเดินบน ตรงพรมนี้นะครับรอบเจดีย์นะครับ ตอนนี้นะครับโขนก็ได้ออกมาจากอาคารปัญญานันทานุสรณ์นี่เรียบร้อยนะครับได้ไหว้พระเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะไปกราบหุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุนะครับ ที่พิพิธภัณฑ์หลวงพ่อปัญญา ตอนนี้นะครับโขนเองก็ได้ไหว้พระอะไรเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็ได้ไหว้ หุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อปัญญาเสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับน้องโขนเด็กเริ่มเก็บพระด้วยนะครับผมครับ